Titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ข่าวการเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเซียวจ้านถูกเปิดเผยเป็นครั้งแรก และเราต่างก็ตั้งตารอในการเข้าร่วมการประชุมโปรโมทภาพยนตร์ของไชน่าฟิล์มและการปรากฏตัวของภาพยนตร์มากกว่า 140 เรื่อง ต่อจากนั้นสื่อก็เปิดเผยเวลาฉายของภาพยนตร์บางเรื่องด้วยภาพยนตร์เป็นครั้งแรก หนึ่งในนั้นเรื่องมังกรหยกที่กำกับโดยผู้กำกับฉีเคอและนำแสดงโดยเซียวจ้านก็ได้รับการเปิดเผยเป็นครั้งแรกด้วยเวลาที่ชัดเจนยิ่งขึ้น นั่นก็คือคาดว่าจะเข้าฉายในฤดูร้อนของจีน ซึ่งก็หมายความว่าอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนไปจนถึงเดือนสิงหาคม จากนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้จะมาพร้อมกับความทรงจำในวัยเยาว์ของนักเรียนจำนวนนับไม่ถ้วน มันจะทำให้คนดูคลั่งไคล้การชมภาพยนตร์อย่างแน่นอน และต้องบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากจริงๆ เพราะเด็กๆจะปิดเทอมภาคฤดูร้อน นอกจากนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังถูกเก็บเป็นความลับเป็นอย่างดีมากๆอีกด้วย จนถึงขณะนี้มีภาพโปสเตอร์เพียงภาพเดียวเท่านั้น การควบคุมของผู้กำกับฉีเคอนั้นดีมาก และความคาดหวังของผู้ชมก็เพิ่มขึ้นอย่างเต็มเปี่ยม แน่นอนว่าผู้กำกับชื่อดังฉีเคอ นักแสดงระดับแนวหน้าอย่างเซียวจ้าน การผลิตระดับแนวหน้า และความสนใจที่เป็นเอกฉันท์จากทั้งภายในและภายนอกอุตสาหกรรม ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้พบกับผู้ชมอย่างแน่นอนในเร็วๆนี้ และแพลตฟอร์มข่าวออนไลน์ของฮ่องกง HK01 ได้รายงานว่าหนังเรื่องมังกรหยกของเซียวจ้านมีผู้คนที่อยากดูสูงเกิน 200,000 คน สื่อฮ่องกงได้ให้ความสนใจกับเซียวจ้านเป็นพิเศษ และมีความรู้สึกต่อศิลปะการต่อสู้ของกิมยงรุ่นเก่าและผู้กำกับฉีเคอเกี่ยวกับภาพยนตร์ศิลปะการต่อสู้เซียวจ้านในฐานะก๊วยเจ๋งรุ่นใหม่และหนังศิลปะการต่อสู้ใหม่ของเขากำลังรอการเปิดตัวหนังเรื่องมังกรหยกเป็นภาพยนตร์ที่น่าตื่นเต้นและทุกคนกำลังรอข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ทุกวันหลังจากที่ตำนานจ้างไห่ได้มียอดจองทะลุ1 ล้านคนแล้วทั้งแพลตฟอร์มได้โพสต์แสดงข้อมูลนี้พร้อมด้วยภาพโปสเตอร์ใหม่มีคานแกะสลักและทาสีอาคารชายคาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะเย็นๆแต่จ้างไห่อยู่ตรงนั้นในที่ที่มีแสงสลัวๆตำนานจ้างไห่รู้วิธีใช้รายละเอียดของโปสเตอร์ให้โดนใจผู้ชมโปสเตอร์นี้แบ่งออกเป็น2ซีกครึ่งแรกอ่านว่าหม้อหยกหมุนไปด้วยแสงปลาและมังกรเต้นรำตลอดทั้งคืน คืนอันยาวนานตัดผ่านท้องฟ้าและอีกครึ่งหนึ่งก็คือในน้ำที่มีกระจกดอกไม้น้ำและดวงจันทร์เสมือนจริงและสมจริงราวกับว่าทุกอย่างอยู่ในปริศนาอาจารย์จ้างไห่ได้ใช้ร่างกายของเขาเพื่อเป็นเหยื่อล่อโปสเตอร์นี้ยิ่งดูก็ยิ่งน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆในครึ่งแรกอาจารย์จ้างไห่ ได้ล่องหนในความมืด และโทนสีโดยรวมเป็นสีเทาเข้ม ซึ่งบ่งบอกว่าจางไห่ซึ่งเต็มไปด้วยความแค้นและความบาดหมาง เขาพยายามปีนขึ้นจากโคลนตม เพื่อก้าวไปยังจุดสูงสุดของอำนาจ เข้าสู่สถานการณ์เป็นการส่วนตัว และวางกลยุทธ์ แต่เมื่อเขายืนอยู่บนยอดเขา สิ่งที่เขามองเห็นก็คือ ดอกไม้ไฟของโลก ประชาชน ครอบครัว ประเทศชาติและโลกของเขา เขากำลังเดินบนน้ำแข็งบางๆ ที่เต็มไปด้วยอันตรายในห้องโถงของศาล มีทั้งอุบายและกลยุทธ์มากมาย เหนือโปสเตอร์ มีหลังคาอันงดงามที่ปกคลุมไปด้วยลม และหิมะ รู้สึกเหมือนสถานการณ์ร้ายแรง ความหนาวเย็นและความเหงาในที่สูง ทำให้ยากต่อการก้าวไปข้างหน้า ภาพด้านล่างนี้เป็นเวลาที่รุ่งเรืองและทุกคนปลอดภัย ทั้งสองภาพนี้ให้ความรู้สึกที่ตรงข้ามกัน ตั้งแต่ขึ้นลง ไปจนถึงทะเลสาบและแม่น้ำที่ใสสะอาด เป้าหมายสูงสุดของจ้างไห่ก็คือ เพื่อให้โลกสงบสุขและผู้คนได้ใช้ชีวิต ทำงานกันอย่างสงบสุขและพึงพอใจ เราแค่รอดูว่าจ้างไห่จะเข้ามาแทรกแซงและพลิกสถานการณ์เหล่านี้ได้อย่างไร เมื่อเร็วๆนี้ได้มีรายงานปริมาณการเล่นตอนเฉลี่ยสะสมของ Tencent Video ตั้งแต่ปี 2019 ไปจนถึงปี 2023 ณ วันที่ 14 สิงหาคม ปี 2023 ภาพยนตร์ยอดนิยมของเซียวจ้าน 5 เรื่อง ปรากฏอยู่ในรายชื่อจากทั้งหมด 60 เรื่อง เฉินถิงลิง ที่นำแสดงโดยเซียวจ้านและหวังอี้ปอ ได้ออกอากาศในวันที่ 27 มิถุนายน ปี 2019 อยู่ในอันดับที่ 3 ด้วยจำนวน 1949 ล้านวิว จำนวนการดูเฉลี่ย 219 ล้านวิวต่อตอน คุณคือคำปฏิญาณแห่งรัก ที่นำแสดงโดยเสี่ยวจานและหยางจือ ได้ออกอากาศในวันที่ 15 มีนาคม ปี 2022 อยู่ในอันดับที่ 17 ด้วยจำนวนการดู 4.898 พันล้านวิว จำนวนการดูเฉลี่ย 155.9 ล้านวิวต่อตอน ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน นำแสดงโดยเสี่ยวจานและอูเซียนอี ออกอากาศในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 2021 อยู่ในอันดับที่ 18 ด้วยจำนวน 5.981 พันล้านวิว จำนวนการดูเฉลี่ย 149.5 ล้านวิวต่อตอน อันดับที่ 33 ลำนำกระดูกหยก นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านและเหรินหมิน ออกอากาศในวันที่ 2 กรกฎาคม ปี 2023 ด้วยจำนวน 3.883 พันล้านวิว จำนวนการดูเฉลี่ย 97.1 ล้านวิวต่อตอน วันที่ฝันเริ่มต้น นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านและหลี่ซิน ออกอากาศในวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2023 อยู่ในอันดับที่ 39 ด้วยจำนวน 3.188 พันล้านวิว จำนวนการดูเฉลี่ย 83.9 ล้านวิวต่อตอน และปริมาณการเล่นรวมของ Tencent Video ในปี 2023 ลำนำกระดูกหยก ซึ่งยังอยู่ในช่วงการออกอากาศที่ร้อนแรงในขณะนั้น อยู่ในอันดับที่ 3 ด้วยจำนวน 3.883 พันล้านวิว จำนวนการดูเฉลี่ย 97.1 ล้านวิวต่อตอน และวันที่ฝันเริ่มต้น อยู่ในอันดับที่ 5 ด้วยจำนวนการดู 3.188 พันล้านวิว และจำนวนการดูเฉลี่ยของวันที่ฝันเริ่มต้นก็คือ 83.9 ล้านวิวต่อตอน รายงานขั้นสุดท้ายของวันที่ฝันเริ่มต้น ในระหว่างการออกอากาศ ได้รับเรตติ้งในช่วง prime time ของทุกช่อง ซึ่งก็ได้ดึงดูดผู้ชมได้จำนวนมาก และความภักดีของพวกเขาก็เพิ่มสูงขึ้น ในเมืองชั้นหนึ่งและชั้นสองทางเหนือชอบดูละครเรื่องนี้ มองโกเลียใน หนิงเซีย และปักกิ่ง ละครเรื่องนี้เป็นรายการโปรดของพวกเขา ความนิยมบนคูยุน Top One 18 ครั้ง และ Tencent ได้รับความนิยม Top One ทั้งหมด 19 ครั้ง เป็นละครวิดีโอเรื่องแรกของ Tencent Video ที่ทะลุ 30,000 และเข้าสู่คลับยอดนิยม และยังได้รับประโยชน์จากการแสดงภาพที่ชัดเจน และภาพบุคคลที่หลากหลาย สะท้อนกับแวดวงต่างๆ มากมาย เสี่ยวจ้านรับบทเป็นเสี่ยวชุนเซิง ตัวแทนเยาวชนที่มีจิตวิญญาณสูง และน่าหลงใหล เขามีจิตวิญญาณของการทำงานหนัก และรับใช้มาตุภูมิ เขายังเผชิญกับความอยุติธรรมต่างๆ และปฏิเสธที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ ไม่เปลี่ยนความตั้งใจเดิม และในที่สุดก็มีชีวิตที่มีความสุขด้วยการทำงานหนัก ผู้ชมที่ดึงดูดโดยวันที่ฝันเริ่มต้น เป็นกลุ่มผู้บริโภคระดับ high-end โดยเป็นผู้ชาย 52.25% และเป็นผู้หญิง 47.75% ผู้ชม 80% มีอายุระหว่าง 18-44 ปี และส่วนใหญ่เป็นครอบครัว 3 หรือ 4 คน ละครอารมณ์ย้อนยุคได้ดึงดูดความสนใจของทั้งครอบครัว และเป็นที่รักของครอบครัวใหญ่ ละครทะลุกลุ่มอายุ และทำให้ทั้งครอบครัวคลั่งไคล้การดูละคร ผู้ชมและตัวละครมีชะตากรรมเดียวกัน และสัมผัสกับความน่าตื่นเต้นของเยาวชนในยุคนั้น ในขณะเดียวกัน แบรนด์ระดับชาติของเครื่องกรองน้ำแองเจิลได้ออกอากาศอย่างเป็นทางการของโฆษกแบรนด์ระดับโลก โดยประกาศว่าเครื่องกรองน้ำระดับ high-end นี้จะร่วมกันก่อตั้งห้องปฏิบัติการร่วม ด้านการบินและอวกาศของจีน ร่วมกับเซินโจวไบโอโลจีในปี 2021 เป็นของแบรนด์ทำน้ำให้บริสุทธิ์ระดับ high-end ในประเทศ โฆษกคนก่อนนั้นเป็นราชินีภาพยนตร์นานาชาติชื่อกงลี และเสี่ยวจ้าน กลายเป็นโฆษกระดับโลกคนแรกของแบรนด์ ซึ่งจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 17 มีนาคม และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ